มีเสียงมีเสียง บุญมีมาให้น้ำเกลือครับ เสียงดีแล้วนะมีเสียงแล้วนะ ให้น้ำเกลือนะลูก อืม บุญมีมารายงานตัวครับ วันนี้แม่พาบุญมีไปให้น้ำเกลือมาครับ พาไปให้น้ำเกลือมานะคะให้น้ำเกลือมาก็เนี่ยค่ะก็นอนเล่น แม่กิ่งก็คิดว่าแม่กิ่งไปซื้อของนู่นนี่นั่นนึกว่าเขาจะนอนกลับมาก็ยังไม่นอนค่ะ ยังนอนตาเป้วรอแม่กลับมาอยู่ ฮะ หนูไม่ง่วงเหรอลูก ถ้าไม่เห็นแม่ไม่นอนนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ที่แม่กิ่งไปทำงานบ้านในบ้านเนาะพอแม่กิ่งออกมาเห็นนอนอ้าปากโว้ จะถ่ายก็ถ่ายไม่ทันค่ะ วันนี้เห็นเขานอนอ้าปากหวอสองครั้งเลยค่ะเหมือนเขาเริ่มเริ่มนอนเริ่มหลับได้มากขึ้น แล้ววันนี้ก็ได้ไปให้น้ำเกลือตามปกตินะคะ ดีขึ้นใช่ไหมลูก กินเก่งค่ะเดี๋ยวนี้กินเก่งขึ้นน้ำหนักก็ยังเท่าเดิมค่ะ สองจุดสองจุดสองห้า ค่ะ นะลูกนะ ผมขึ้นมาสอง สองจุดห้า กิโลครับ ขีดนะคะสอง สองจุด สองจุดห้านี่คือขีด สองจุดห้า ขีดค่ะน้ำหนักขึ้นมาตายังใสอยู่ครับคุณมีตาใสครับ แล้ววันนี้ก็ฉี่ออกมาไม่มีไม่มีสีแดงแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีสีแดงแล้วค่ะเท่าที่ฉี่น้องออกมา ก็แม่กิ่งก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะน่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ หนูได้กำลังใจที่ดีจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ใช่ไหมลูก ฮะ ได้กำลังใจที่ดีแล้วก็แม่ดูแลผมดีครับ ดูแลกันเฝ้าดูกันตลอดเลยนะคะไม่ห่างเลย มีลูกน้อยเหมือน มีลูกน้อยลูกอ่อนก็แบบนี้ค่ะเหมือนเลยนะคะเหมือนมีลูกอ่อนเลย ประคบประงมกัน ใช่ไหมลูก ฮะ บุญมีขอกำลังใจเยอะๆครับบุญมีจะได้หายไวๆครับใช่ไหม อืมชอบชอบชอบอ่ะแม่เกาค้างเนี่ยค่ะ ชอบเขา ดูน้องมีความสุขขึ้นนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตดูดูลักษณะน้องมีความสุขขึ้นที่เห็นแม่คอยทำโน่นทำนี่ให้เขา คอยเช็ดตัวคอยเล่นหัวเล่นคางให้เขาแล้วก็นั่งคุยกับเขานะคะ บางทีแม่กิ่งก็มีนั่งคุยกับเขาเหมือนกัน เขาก็จะมองแม่แบบนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบุญมีแล้วก็แม่กิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ดูความน่ารักของลูกๆตระกูลทองต่อค่ะว่าวันนี้พวกเขามีความน่ารักอะไรกันมากมายเพิ่มขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามดูนะคะ อามามามาตามคำเรียกร้องเร็วๆเร็วๆตามคำเรียกร้องเร็ว เปิดทั้งน้ำพุให้นะคะแล้วก็ซื้อน้ำแข็งมาให้ อุ้ยสงสัยสงสัย สงสัยอยากรู้อยากเห็น พอดีเขามาขายโอเลี้ยงชาดำเย็นค่ะก็เลยขอซื้อเขา ขอซื้อเขามาให้ลูกๆเล่นกัน อ่ะสตังสตังสตังอยากเล่นบ้างลูกวันนี้แม่กิ่งถอดคอล่าให้กับสตังแล้วนะคะเพราะว่าน้องครบเจ็ดวันแล้วเนาะ ครบเจ็ดวันแล้วก็เลยถอดคอล่าให้น้องค่ะสตังหายดีแล้วครับ โอ้ยเสือน้อยเสือน้อย ฮะ สายฝนสายฝนไม่โอ้โหขึ้นเลยนะคะเข้าไปในถาดเลยอาสตูนนำทีมน้องลูกสตูนนำทีมน้อง สตูนยังสนใจน้ำอยู่แม่ เอาน้ำเอาน้ำไปเอาน้ำแข็งไปใส่ตรงตรงนั้นให้นะคะ ตรงน้ำพุให้ ก็น้ำก็น่าจะเย็นๆขึ้น แล้วก็ส่วนคู่นี้ตอนแรกไปลุมก่อนใครค่ะแล้วก็มาหยอกกันสองพี่น้องเขา ทองพูนกับทองทวี ความสนุกของลูกๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อะไรที่เป็นความสุขของลูกแม่จัดให้ จัดได้ทุกอย่างนะลูกนะ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีสั่งสั่งน้ำพุสั่งน้ำพุที่เป็นแฉกๆมาให้ลูกแล้วค่ะแต่ไม่รู้เขาจะมาส่งวันไหน ก็เดี๋ยวก็ รอดูนะคะว่าแม่กิ่งจะได้แบบไหนมา จริงๆแม่กิ่งอยากได้อันใหญ่เลยนะคะแต่ว่า ดูแล้วมันไม่มีอันใหญ่ เขาไม่ได้บอกขนาดค่ะ สำหรับน้ำพุ เพราะว่าดูรู้เลยว่าลูกๆบ้านเราชอบเป็นอะไรที่ชอบ สนใจสนใจ มีทั้งน้ำพุมีทั้งน้ำแข็งเลยลูกสตูล ฮะหนูจะเอาอันไหน หนูไม่รู้จะเอาอันไหนดีแม่ หนูชอบหมดเลยกับความเย็นเนี่ย ใช่ไหมลูกเพราะหนูขนเยอะ เอ๊ะอย่าเกเรพ่อตัวดีพ่อตัวดีอย่าเกเรพี่ทองจันทร์ลูก ไม่ได้จะเกเรไปทั่วทั้งผู้หญิงได้ยังไง ฮะเกเรกับผู้ชายไม่พอจะมาเกเรกับผู้หญิงได้ยังไงลูกดูพี่ทองจันทร์สิ พยายามนั่งนิ่งเฉยเลยดูความเกเรของเขานะคะ ดูความเกเรของเขา ไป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 อู้ยพี่ทองจันทร์พยายามนั่งเฉยไม่ตอบโต้ไม่อยากจะมีเรื่องนะลูกเนาะ แต่ก็ไม่วายแต่ก็ไม่วาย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  ฮะพ่อตัวแสบ ห้ามก็ฟังอยู่นะคะเวลาแม่แม่ห้ามเนี่ย ใช่ไหมสตูลคนสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรอดูสตูลใส่ชุดสวยๆให้ดูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้สตูลจะเป็นนางสงกรานต์ค่ะ พรุ่งนี้วันที่สิบสามสตูลจะเป็นนางสงกรานต์ใส่ชุดสวยๆให้ดูนะคะยังไงรอรอติดตามดูสตูลนะคะ วันนี้ดูสตูลเล่นน้ำแข็งกับน้ำไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกสาวนอนเฝ้ากระมังน้ำแข็งเลยเหรอลูกฮะ เสือทั้งหลายของเรานะคะ นอนเฝ้ากระมังน้ำแข็งกันแล้วก็ส่วนวัวของเราก็คึกคักกันมากค่ะ วัวของเราไล่เล่นกันโคมคามโคมคามคึกคักมาก โอ้ยดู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 วิ่งไล่กันแทบจะกระโดดข้ามหัวแม่เลยนะคะแม่นั่งอยู่ อ่ะลูกสาวลูกสาวลูกสาวสตูลนะคะ วันนี้อากาศไม่ถึงกับร้อนมากเลยนะคะไม่ถึงกับว่าอบอ้าวมากเนาะ กำลังกำลังแบบสบายสบาย แต่ถ้าไม่เปิดพัดลมก็ไม่สบายค่ะ ไม่เปิดพัดลมก็ร้อนเหมือนเดิม เปิดพัดลมแล้วก็เอาน้ำแข็งมาช่วยนะลูกนะ เนี่ยค่ะเสือทั้งหลายของเรา รวมตัวเอกเขนกส่วนวัว ส่วนวัวก็กำลังวิ่งกันคึกคักคึกคักค่ะ วันนี้เป็นวันของวัวเขา